สวัสดีครับ สวัสดีช่อง Jaranin คนบ้านๆนะครับ วันนี้ก็สิริภาพพี่น้องว่าเบิ่ง การแกะสลักนะครับ ในช่วงเทศกาล คริสต์มาสปีใหม่ วันว่างวันว่าง พิเศษสุดวันนี้ ได้สาวสวย ผู้รวยเสน่ห์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องนุ่นเจอกันอีกแล้วในรอบกี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้หลายปี้แล้วนะ
โอ ก่อนโควิดเลยใช่ไหม
ใช่
แกะสลักล่าสุด เฮ้ยล่าสุดนี้
ปีที่แล้ว
อะไรนายแคว้นอะไร
นานมากเลยนะ
หลายคนยังจำได้นะเนี่ยโอ้ยเปลี่ยนไปมากเลยสวยขึ้นมากเลยเนี่ย
อืม
วันนี้ว่าแกะสลักอะไรบ้างเนี่ย
วันนี้มีหัวไชเท้าค่ะแล้วก็แครอทฟักทองแล้วแตงโมแคนตาลูป
อ๋อมารับจ็อบใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ยขยันขันแข็งวัยรุ่น เพิ่ง18ใช่ไหมเนี่ย
23ค่ะ
โอเค เฮ้ยพี่น้องถ้าพี่น้องติดตามคลิปแรกๆจะรู้ว่าน้องเขาเปลี่ยนไปมากเลย น้องนุ่นนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องนุ่นชุติการก้านทองนะครับติดตาม แฟนเพจ YouTube ได้ที่
นุ่นชุติการค่ะ
นุ่นชุติการหลังจากที่ไม่ลงมา2 ปี ไม่ใช่ก็ตัดแล้วเหรอ
อืมยังอยู่
ก็เหรอ
ใช่ยังไปดูคลิป
สาวสวยอารมณ์ดีไอ้นี่ตัวเป็นสาวนี่สวยขึ้นยังไง
โสดด้วยค่ะ
เห็นไหม เดี๋ยวไลน์ไป นี่ไลน์เลย
ลายดอกกุหลาบค่ะ
อ๋อ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันอีกทีว่ามันจะดูดีขนาดไหนแล้วก็ กี่อย่างนะ 4-5 อย่าง
ใช่
ไอ้มะละกอไม่ได้แกะ
ไม่ได้แกะ
อ๋อ โอเค ไปกันเลยครับ
ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันคะทุกคน มาเที่ยวพัทยาได้นะ แต่ว่าเขาจะไม่มีการจุดพลุนะคะ แต่ว่ายังมีคอนเสิร์ต แล้วก็มีของกินขายเยอะแยะเลยที่ชายหาด ฟรีคอนเสิร์ตด้วยนะ แต่ว่านุ่นไม่ได้ไป <laughs> มาทำงานนะคะ รับจ็อบ ขยันไปไหมอ่ะ ใช่ปะ วันหยุดยาวไปเที่ยวไหนกันคะ ใช่ แล้วไงต่อ อยากฟังเพลงไหมเดี๋ยวนุชลองให้ฟัง <laughs> ใช่ป่ะเดี๋ยวนะ ถ้าจะไม่ผิด นึกออกอยู่นะ นุ่นนะแพ้ เวลาแกะสลักนะนุ่นจะแพ้การแกะดอกกุหลาบมากเลยอะทุกคน แพ้หมด ไม่ใช่แพ้หมด แกะได้ทุกอย่างนะยกเว้นดอกกุหลาบเนี่ยคือยอมอะ คือดอกกุหลาบเนี่ยมันเป็นพื้นฐานในการแกะสลักอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเรา ไม่ค่อยเก่งการแกะดอกกุหลาบอะ มันซับซ้อนอะ เห็นแบบมันแป๊บๆมันง่ายนะ แต่ว่าพอเรามาทำแล้วมัน ไม่ได้จริงๆอะ แต่ก็พยายามฝึกฝนนะคะ เก่งจังขอบคุณมากเลยค่ะ ก็พยายามฝึกฝนนะคะ ตอนนี้คือแบบรับงานเยอะมาก ทำทุกอย่าง อันไหนมีโอกาสให้ทำก็ทำ ตอนนี้นุ่นก็รับทำเล็บด้วยนะ เดี๋ยวก็จะไปเรียนแบบจริงจัง เราอยากมีแบบความรู้เราก็ต้องไปเรียนเพิ่ม เรียบร้อย ตัวนี้เราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำข้างๆกันต่อ
Do you know where you want to put the location? I don't know. Opening time. Then put inside.
Where you put the cake in the table?
No.
Yeah. So you want to do as the same as normal?
Because I have a big one, so from the exit until the
ใครลูกพี่ใครลูกพี่ผู้ลูกพี่ป้าแก้ว
นาเนี่ย
<laughs>
แม่งไปเรียกถึง ไม่มามองเลย
เก็บบุฟเฟ่ต์ยังอ่ะ
11 โมง
ตั้งไปเลยก็ได้มั้ง
ได้
วันนี้ป้าเลิกกี่โมงอ่ะ
เพราะพนักงาน ใคร
ป้า
2 ทุ่ม
อุ้ย very good.
แกงเขียวหวานแน่นอนนะ